ที่จังหวัดลำปางเลยค่ะ โดยทางกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้เปิดงานภูษาศิลป์ถิ่นผ้าครั่งจากโลคอลสู่เลอค่า เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ลานรถม้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลลำปาง นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เปิดงานภูษาศิลป์ถิ่นผ้าครั่ง จากโลคอลสู่เลอค่า ซึ่งจังหวัดลำปางนะคะ ก็มีการเลี้ยงครั่งมากที่สุดในภาคเหนือ มีการปลูกต้นจามจุรีและสามารถเลี้ยงครั่งได้ประมาณ 67,000 ต้น มีโรงงานแปรรูปครั่งจำนวน 7 โรงงานค่ะ จากต้นทุนดังกล่าว จังหวัดลำปาง โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ได้ส่งเสริมและพัฒนาการทอผ้าตามอัตลักษณ์ท้องถิ่น ยกระดับการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มต่างๆ เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทยเห็นคุณค่าของผ้าไทย และเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน ด้วยการอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่ผ้าไทย เชิดชูอัตลักษณ์ของผ้าท้องถิ่นไทยค่ะ
หอการค้าจังหวัดลำปางและภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันจัดงานภูษาศิลป์ถิ่นผ้าครั่ง จากโลคอลสู่เลอค่า และเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และสืบสานพระราชปณิธาน อนุรักษ์ผ้าไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดิน ตลอดจนเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนคนทอผ้า และผู้ประกอบการ มีการจัดแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าย้อมที่นำมาตัดเย็บให้เข้ากับยุคสมัย ให้ผ้าไทยใส่แล้วเก๋ไก๋ในชีวิตประจำวัน